สุดยอดมีดจากเขี้ยวราชามังกรเดโรอุส สวัสดีครับ พบกับช่องอนิเมะคุงอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องมีดที่ทำจากเขี้ยวของราชันมังกรเดโรอุสนั่นเองนะครับ แน่นอนว่ามีดเท่ๆแบบนี้จะเป็นของใครไปไม่ได้นอกจากเชฟโคมัตสึของเรานั่นเอง เดิมทีเนี่ยโคมัตสึมีมีดของเขาอยู่แล้วนะครับ เป็นมีดเล่มแรกที่เขาเพิ่งเริ่มทำอาหารเลย แต่ว่าก็ดันมาทำหักตอนที่ว่าหั่นลูกโอ๊กเจ้าพ่อให้โทริโกะ โคมัตสึเนี่ยเป็นคนที่รักมีดของเขามากๆ เมื่อเห็นมีดหักต่อหน้าต่อตาก็รู้สึกเสียใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเองเชฟโคมัตสึครับ ก็ได้มีโอกาสเดินทางไปกับโทริโกะเพื่อไปตามหาประกายดาวของเมล และก็ไปพบกับเมลรุ่นสอง โคมัตสึเนี่ยเกิดความประทับใจในการตีมีดของเมลรุ่นสองเอามากๆ แต่เมลรุ่นสองเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นในฝีมือของตัวเอง กลัวจะไม่เก่งเท่าเมลรุ่นแรก จึงไม่กล้าตีมีดให้กับใคร โคมัตสึก็เลยโชว์การทำอาหารจากมีดของเมล ว่ามีดของเมลเนี่ยมันสุดยอดแค่ไหน เมื่อเชฟโคมัตสึพูดคลายปมในใจของเมลได้ จึงทำให้เมลมีความมั่นใจขึ้น และยอมตีมีดให้กับเชฟโคมัตสึ ซึ่งมีดเล่มนี้นะครับทำจากเขี้ยวของราชันมังกรเดโรอุส ซึ่งเป็นหนึ่งในแปดสัตว์ราชันแห่งโลกกูเม่นะครับ เรื่องความแข็งแกร่งนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เจ้าราชามังกรเดริอุสเนี่ยมีความแข็งแกร่งมาก มีพละกำลังอย่างมหาศาล และมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถพ่นแสงเลเซอร์ออกจากปากได้นะครับ และมีเขี้ยวที่แข็งมากๆ ซึ่งว่ากันว่าเขี้ยวของมันเนี่ยแข็งที่สุดในโลกเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าจะนำมาทำมีดเนี่ยไม่สามารถใช้อุปกรณ์ธรรมดาในการทำได้นะครับ ต้องใช้ประกายดาวของเมลในการตีออกมาเท่านั้น ซึ่งที่เห็นในภาพเนี่ยเป็นเจ้าราชันมังกรนะครับ ไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง เมื่อมีดที่ทำจากเขี้ยวของเจ้าราชันมังกรเดเรอุสเนี่ยตีเสร็จแล้ว ก็มีพละกำลังมหาศาลมากเลยนะครับ สามารถฟันภูเขาหรือก้อนหินเนี่ยขาดได้อย่างสบายๆเลย หรือแม้จะเป็นลูกโอ๊กเจ้าพ่อที่เคยทำมีดของเชฟโคมัตสึหัก ก็สามารถหั่นออกมาได้อย่างง่ายดาย และเมื่อมีดเล่มนี้อยู่กับเชฟโคมัตสึของเราแล้วเนี่ย ก็เทพกันเข้าไปใหญ่นะครับ ซึ่งในอนาคตข้างหน้าเนี่ย โคมัตสึอาจจะได้มีดที่เทพโคตรๆยิ่งกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ต้องติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราเอามาพูดคุยกันในวันนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องมีดของเชฟโคมัตสึนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องอนิเมะคุงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
フルコースガツガツにガツ集めるのさ、世界をさらに乗せて。山奥へ鳥海奥へ鳥鳥鳥鳥。